อ่าสวัสดีครับเราอยู่ที่แฟลตนะครับอ่าคราวนี้ พอดีเจ้าของเนี่ยเขาเขาชอบที่จะจัดสวนหน้าบ้านนะครับเราได้รีวิวไปบางส่วน วันนี้เราดูว่าเราจะมาจัดอะไรบ้างนะครับเราก็จะมีทั้งดอกไม้ของกินนี่นี่ก็จะเป็นต้นกระดุมทองนะครับที่เรามาจัดให้แล้วก็เป็นพริกในกระถางนะครับเป็นพริกพริกเขือพริกอีสานนะครับพริกตัวนี้อายุยืนสี่ปีนะครับอายุยืนสี่ปีแล้วก็ต้นเขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างมีต้นดอกไม้อ่ามีคะน้าด้วยคะน้าตัวนี้เด็ดกินได้เลยนะครับเด็ดกินได้เลยแล้วก็ที่สำคัญพอเด็ดปั๊บเขาก็แตกออกมาอีกแตกออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเป็นพืชที่เก็บกินได้เรื่อยๆนี่ก็นี่ต้นหอมนะฮะเป็นหอมที่ไม่ลงหัว อ่าบ้านเราเรียกหอมแบ่งหอมเลย นี่กะเพราก็มีสมมุติว่าอยากกินกะเพราก็เด็ดได้เลยนะครับดูนะครับว่าใส่ได้หมดนี่ก็จะเป็นชั้นนะครับปลูก อะไรมาใส่ได้นี่ก็จะเป็นแนวพวกว่านต่างๆ โอ้ผักชีก็มีนะครับผักชีก็มีนะครับเห็นไหมฮะ ครบเลยครับครบเลยผักชีต้นหอมนะกระบองเพชร ชั้นวางเนี่ยเราออกแบบให้พิเศษนะครับทนแดดทนผุ สิบ สิบห้า ยี่สิบปีสบายๆเลยไม่ต้องกลัวผุนะครับบางคนใช้เหล็กเหล็กผุแน่นอนเป็นสนิมบางคนใช้ไม้ไม้ผุแน่นอนนะครับ นี่ครับ พี วี ซี ครับทนแน่นอนนะครับ อ่าโอเคท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผมเดี๋ยวเรารับออกแบบให้นะครับที่บ้านของท่านเลยพร้อมต้นไม้ให้เสร็จสับเลยโอเคนะครับสวัสดีครับ เนี่ยฮะก็เป็นชั้นวางของเรานะครับวางกระบองเพชรวางผักวางกล้วยไม้วางอะไรก็ได้ นะครับก็สามารถที่จะ แต่งหน้าบ้านของท่านได้นะครับทนแดดทนผุครับถ้าท่านใช้ไม้ผุถ้าท่านใช้เหล็กเป็นสนิมผุ นี่ชั้น พี วี ซี ครับทนแดดทนผุสบายๆนะครับหลายปีเลย โอเคนะฮะ เอาส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชุดตะแกรงนะครับปลูกแนวตั้ง นะครับชุดแนวชุดตะแกรงปลูกแนวตั้งนะครับ ท่านก็ สามารถที่จะนำไปติดตรงไหนก็ได้นะครับ นะอยากจะวางแนวตั้งตรงไหนก็ได้เห็นไหมฮะ ติดได้หมดนะครับ ติดตั้งได้หมดนะครับนี่ฮะ ได้หมดนะครับ ได้หมดครับ มุมไหนก็ได้ครับ โอเคนะครับ อยากได้ทักมาครับ